สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 0 กับ 9 นะคะ ตัวรองก็คือ 6 กับ 3 0 ก็ 0 0 0 2 0 3 0 6 0 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 6 9 8 ถ้าเป็น 3 ก็ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 6 ก็ 6 0 6 2 6 4 6 6 6 8 นะ 3 ตัวก็ 6 9 3 0 3 3 3 6 0 3 9 1 8 1 5 แล้วก็ 9 2 6 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ